เพียงเธอหลับตาหาเพียงเธอหลับตา จะปรากฏกาย
น้องแอฟค่ะ ยิ้มหน่อยค่ะ น้องแอฟค่ะ น้องแอฟ น้องแอฟ ยิ้มหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ ทักทายเพื่อนๆนะคะที่ติดตามข่าวเข้าความเคลื่อนไหวของมามิแอฟทักษอร วันนี้นะคะวันที่ ยี่สิบเอ็ด เนี่ย งานที่สยามพารากอนก็ผ่านไปแล้วนะคะมามิแอฟทักษอรก็เป็นหนึ่งใน ambassador ของแว่นตา ไอ ซี เบอร์ลินก็เดินทางไปร่วมงานด้วยลุคสวยๆนะคะ ใส่ชุดขาวดำ แต่งหน้าทำผมแต่งหน้าสวยๆด้วยแม่บิวเมคอัพนะคะทุกคนแม่อิวแม่บิวช่างหน้าประจำประจำตัวของหมอมีแอฟทักษอรเลย งานนี้ถือว่า คงความ ลุคนางพญาสวยๆลอยมาเหมือนเดิมนะคะสำหรับแอฟทักษอรปฏิเสธไม่ได้เลยเรื่องความสวยเนี่ยแอฟทักษอรยืนหนึ่งไม่มีเปลี่ยนนะคะ สำหรับงานนี้จริงๆแล้วเนี่ยแฟนคลับ เอฟ ซี แอฟทักษอรหลายคนก็รอว่ามามีแอฟทักษอรเนี่ยจะให้สัมภาษณ์หรือเปล่า จะมาอัปเดตจะมาแอปพรูฟเรื่องของหัวใจระหว่างแอฟทักษอรกับนนกุลหรือเปล่า ปรากฏว่างานนี้มามีแอฟทักษอรไม่ได้ให้สัมภาษณ์นะคะทุกคน แฟนคลับหลายคนก็รู้สึกแบบทำไมอ่ะอยากจะได้ยินนะคะ เอาจริงๆนะคะต่อให้ไม่ให้สัมภาษณ์ก็ส่วนตัวแอดก็มองว่า confirm แน่นอนนะคะ เพียงแต่ว่าเนาะ ดารานะดาราดังๆมันก็เป็นธรรมเนียมปฏิบัติเนาะเรื่องของหัวใจเนี่ยไม่ว่าจะเป็นดาราในไทยหรือว่าดาราดังๆต่างประเทศเขาก็ถือว่าเป็นธรรมเนียมปฏิบัติ หากมีความรักนะคะคบใครก็จะออกมา confirm มา Official Confirm นะคะให้กับแฟนคลับ เอฟ ซี ได้ทราบกันว่าตอนนี้คบหาใครอยู่ซึ่งสำหรับแอฟทักษอรแล้วแฟนคลับ เอฟ ซี ก็รู้เนาะว่าตอนนี้หัวใจเป็นสีชมพูคบหาใครอยู่ เพียงแต่อยากได้ยินชัดๆฟังชัดๆจากคำสัมภาษณ์ของแอฟทักษอรนั่นเองก็ปรากฏว่างานนี้ไม่ได้ให้สัมภาษณ์นะคะแต่ก็ไม่ต้อง ไม่ต้องเสียใจอ่ะเพราะว่าจริงๆแล้วพรุ่งนี้นะคะคุณแอฟทักษอรก็จะมีงานอยู่ที่สยามพารากอนนะคะซึ่งงานวันพรุ่งนี้อาจจะให้สัมภาษณ์นะทุกคนเพราะ เพราะว่าแบบวันนี้อาจจะมาแบบมาเป็น guest ในงานมันมีคอนเสิร์ตมินิคอนเสิร์ตของน้องแอลลี่ของพี่หมากอะไรด้วยคิดว่าก็เลยคิด คุณแอฟทักษอรก็คงจะ ยังไม่อยากให้สัมภาษณ์อาจจะให้สัมภาษณ์งานวันพรุ่งนี้แหละนะคะที่ที่เก่าที่เดิมนะคะสยามพารากอนแต่ต่อให้ไม่สัมภาษณ์นักข่าวนะคะวันนี้หม่ามี้แอฟทักษอรก็ลงโพสต์อวยพรวันเกิดคุณโซฟีนะคะใดๆคือคุณโซฟีก็โพสต์ลงใน ไอ จี ส่วนตัวนะคะเป็น ไอ จี Story ก็ลงโพสต์เซลประมาณว่าเนี่ยนะเป็นรูปที่คุณโซฟีนะคะถ่ายกับน้องปีใหม่พร้อมกับบอกว่ารูปนี้เป็นรูปที่น้องปีใหม่แอบกระซิบบอกว่ามามิแอฟทักษอรมีแฟนแล้วแล้วก็แท็กหาคุณแอฟทักษอรนั่นเองเพราะฉะนั้นต่อให้คุณแอฟทักษอรนะคะไม่ได้ออกมาสัมภาษณ์ confirm ว่าคบหาดูใจกับนนกุลอยู่แต่คนรอบข้างก็มาปล่อยโป๊ะแล้วแหละทุกคนนะคะโอเคก็รอดูกันนะคะว่าวันพรุ่งนี้เนี่ยงานอีเวนต์มามีแอฟทักษอรเองจะให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับประเด็นนี้ยังไงนะคะจะออกมาแอปพรูฟบอกว่าคบหานนกุลอยู่หรือยังดูดูใจกันอยู่ยังไม่ได้ระบุสถานะวันพรุ่งนี้ก็อาจจะได้ยินได้ฟังกันนะคะทุกคนโอเคเจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบาย